สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการติดตั้ง รั้วนะครับรั้วเหล็กนะครับที่ทีมงานเราทำนะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับเดี๋ยวจะพามาดูครับว่าวิธีวิธีการติดตั้งยังไง ไปรับชมได้เลยครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ทีมงานติดตั้งไปแล้วนะครับ เป็นโครงสร้างเหล็กถักนะครับเหล็กกล่องไม่ฉีดนะครับ หรือว่าเหล็กกล่อง ขนาดหนึ่งนิ้วคูณสองนิ้วนะครับหนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ นี่เป็นทีมงานติดตั้งไปแล้วนะครับ เราถักเหล็กกล่องแล้วมาทาสีกันสนิมสองรอบนะครับแล้วก็มาทาสีจริงนะครับหรือว่าสีดำนะครับอีกสองรอบนะครับ ตอนนี้นายช่างก็กำลังวัดระยะนะครับในการ ตัด ตัดปลายเหล็กนะครับเพื่อที่จะ ได้เข้า ชิดกับมุมเสานะครับ โดยเราจะ ทำกรอบ ขนาดของ ตัว รั้วเหล็กนะครับอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ คือ ภายนอกถึงภายนอกเลยนะครับระยะความกว้างนะครับ พอวัดเสร็จแล้วก็ทำการทาบเหล็ก ทาบฉากนะครับแล้วก็ ใช้ลูกหมูนะครับใบตัดเหล็กสี่นิ้วนะครับในการตัดนะครับ ตอนนี้ก็นายช่างก็กำลัง จะเอา กรอบรั้วเหล็กครับที่เราตัดไปที่เรียบร้อยนะครับ เข้าใน ระหว่างช่องเสานะครับ จะติดอยู่หน่อยนึงนะครับช่างก็กำลังจะทำการเจียนะครับ หลังจากที่นายช่างนะครับทำการ เจียขอบหรือว่าตัดขอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการติดตั้งแล้วนะครับ ส่วนที่ยึดติดกับ ตัวเสานั้นเราจะใช้ พุกเหล็กนะครับ พุกเหล็กหกมิลนะครับ ใส่เข้าไป ที่เสานะครับแล้วก็ใส่ น้ำยาอีพ็อกซี่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ เหล็กยึดกับ
ในห้องกัน
คอนกรีตด้านในนะครับ
นี่ได้
ช่างก็จะวัดระดับนะครับ กะ กะขนาดแล้วก็ยิงนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังใส่เหล็กหกมิลที่ขอบเสานะครับเพื่อจะเป็นตัวยึด โครงเหล็กรั้วของเรานะครับโดยชุบน้ำยาอีพ็อกซี่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ เหล็กนั้นยึดกับคอนกรีต เสานะครับ เพื่อให้ความแข็งแรงนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตัวที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมเรียบร้อยนะครับออกมาได้สวยงามนะครับ ส่วนที่เป็นรอยเชื่อมนะครับ เราก็จะทำการ ทาสีจริงเข้าไปนะครับโดยการที่จะมาเก็บสีจริงอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นงานราวรั้วเหล็กนะครับ ทำไม่ยากเท่าไหร่นะครับขั้นตอนในการทำก็ ไม่ซับซ้อนครับ ตัดเหล็กได้ระยะแล้วก็เชื่อมแล้วก็มาเจีย นะครับ นี่ก็เป็นงาน รั้วบ้านนะครับ รั้วบ้าน ก็ เก็บรอยเชื่อมโดยการเจียให้ละเอียดก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ทีมงานเราด้วยนะครับ เป็นทริคง่ายๆเทคนิคง่ายๆนะครับในการทำรั้วเหล็กแล้วก็การติดตั้งรั้วเหล็กนะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วขอให้พี่น้องชาว YouTube เรานะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทางบ้านช่างเองก็ตอนนี้ฝนก็กำลังตกนะครับ เห็นนะครับ สวยงามครับฝากกดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับนี่คือคลิป ติดตั้งรั้วเหล็กนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ยาวทำให้ดูว่าการติดตั้งยังไงมีวิธีการทำยังไงนะครับ เป็นไงบ้างครับถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ